สิ่งที่สำคัญที่สุดที่สมเด็จพ่อกล่าวไว้ก็คือแม้ว่าจะทำทานสละเลือดเนื้อชีวิตเป็นทานจนหมดตัวแต่ถ้ายังชอบมองโทษของผู้อื่นและเก็บความผิดพลาดของผู้อื่นอยู่ชื่อว่ายังเป็นผู้มืดบอดอยู่เพราะว่ามันไม่กวาดทิ้งอ่ะมันไม่กวาดทิ้งมันเก็บเข้าไปอยู่เรื่อยแต่แม้จะมีชีวิตอยู่แค่ราตรีเดียวแต่มองเห็นความไม่เที่ยงชื่อว่าประเสริฐยิ่งกว่าให้ลูกสังเกตสิลูกว่าเวลามีอะไรเกิดขึ้นและใจมันตกแต่พอลูกรู้เท่าทันใจแล้วเข้าไปสอนใจว่าคิดหนอไม่เที่ยงหนอแรกๆอ่ะมันเหมือนเราท่องจำเห็นหนอไม่เที่ยงหนอคิดหนอไม่เที่ยงหนอแรกๆแม่ก็มองว่ามันเหมือนเราท่องจำแต่พอฝึกไปนานๆเข้าเราโยนิโสไปนานๆเข้ามันกลายเป็นวสีไปเองก็คือพอเห็นอะไรมันไม่เที่ยงคือมันเห็นการเกิดดับไวมากเห็นจิตที่มันส่งออกแล้วมันก็ดับเลยเพราะเราเข้าไปตัดมันไงเขาเรียกว่าตัดวงจรของการเกิดใหม่